สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาคุณยายมาเดินชมวิวสระพังทองจากพี่น้องเบิงสเปรย์นะโอ้ยเอาลูกหน่อยมานำได้พี่น้องมึงลูกหน่อยข่อยก็ดื้อดื้อเบิ่งดูพูอันเพิ่นว่าเฝ้าสามีเพิ่นบ่สำบายโรงพยาบาลจากคุณตาตาอินน่ะเป็นพ่อข่อยจ้ะเป็นผัวละ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยพากันมานั่งส้มสวนทาน หนูไม่นี่เลิกเรียนแม่เพิ่นกำลังไปหับจ้า โอ้สเปรย์พี่น้องสปริงซื้อๆแบบนี้ไปใส่ยี่สวนข่อยต้องบ่ได้จับสายยางหดหญ้า โอ้กินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้วจังคิดพ้อถ่ายวิดีโอปันซุมเจ้าเบิ่งจากพี่น้องชาวพังทองเมืองสกลนครจากคุณยายว่ากับพี่น้อง เมื่อยบ่ไปเฝ้าอันสามีเว้าไปเลยแม่
ก็บ่เมื่อยล่ะ
เราว่าอะไรเราว่าอะไรก็ <laughs> หัวเราดา
เอออันนี้ตั้งแต่บอกอันยายไปเบิ่งแต่งัวไปเกี่ยวแต่หญ้าให้งัว
เออไปไปไปเกี่ยวยาวะ
<laughs> เออแล้วดูว่าไปไปเมื่อแม่พาลูกพาลูกเมื่อเกี่ยวหญ้าอยู่หน้าบ่บ่ไปก็ว่า
เออ ว้าวว้าว อันไปนอนใส่นอนทางใต้ค่ะบะ
เออนอนโรงพยาบาลหั่นน่ะ
นอนใต้เตียงค่ะบะ
อืมมันก็สั่งเออ อันปองปอนว่าคันปองปอนว่างมันมาสิ อันไปหาปู่หรือบอกโทรไปหาปองปอนเนาะมันอยากบอกกับปู่
บ่ อัน เย็นนะพี่น้องบ่ายแหละจ้ะ บ่ายเออเออเออ
โอ้โหหมาก็เป็นจังซี่
ฮะ ตุ้ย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  ใช่ข่อย มานำเดี๋ยวออกมาทางนอกสิพาเพิ่นสิพาเพิ่นเลยไปฉีดยาวัคซีนเข็มสุดท้ายเอ๊ะคุณเรียแม่ นำจ้ะ
ได้ค่ะแต่สองปียัง ได้อยู่สิบสองปียังเปรี้ยวอยู่เนาะ
เบิ่งด้วยพี่น้องลูกข่อย ออกมาข้างนอกดีใจว่าสั่น บ่ได้นอนมาแรงสลบปันตายเนาะบ่ได้นอนเว้น
อันเมื่อคืนนี่ป้อมปอมเสียงกูตาตาย
ว่า
อืม
แล้วมาหลานเราโกนจ้ะพี่น้อง ลูกลูกชายใหญ่แล้วโกนตาตาหลานเรา เว้านำพี่น้องเลย อัน
เพื่อจัง
คุณตาเป็นโรคหยังก็เป็นหยังหมอว่าเป็นโรคหยัง
ยอมน้ำลายอ่ะเป็นโอเค
เพราะ พอมอักซิมอักเสบหมอบอกให้ผ่าตัดบ่ผ่าบอกคุณหมอเองเลยคุณบ่ผ่าแล้วอ่ะ
ผู้เขาเจ้าเว้าเขาว่าคำบ่พาบ่เศร้า
แต่ตะเล่าแต่ยาย
มันก็ขึ้นเป็น
แต่ตะเล่า อืม
อันที่แรกแล้วก็ว่าสิ
เขาบอกยากยากแต่
ที่แรกแล้วก็ว่าสิพาอยู่หมอพยาบาลเนาะว่ามันก็แล้วแต่คนบางคนกับปากเบี้ยวกันปากแล้วยาก เออเลยว่าว่าเออที่แรกเราต้องว่าว่าพาแล้ว
แล้วเราบ่พา
มันหมอพยาบาลมาอธิบายให้ฟังนะมาเอาโทษกับหมอกับเป็นความหมอบอกเนาะ
อ่า
บางคนกับบ่เป็นหยังบางคนกับปากเบี้ยว บ่พาบ่พาแล้วว่ะ
แล้วเจ้าปีล่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด
เอิ้นไอ้สร้อยสอนให้ฟังอันลูกพี่ลูกน้องกันนะลูกอาเพิ่นมาเยี่ยมลุงมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสอนให้ฟัง ตอนอาทิตย์ก่อนก่อนที่จะเมื่ออันกำแพงมือก่อนญาติเสียฝันว่าบันไดเฮือนเฮาใหม่ มันแล้วว่าอันมันเคยฝันกับตะป่องบ่สำบายเฮือนมันบันไดแม่นอลิตาอินบ่สำบายบันไดเฮือนไฟใหม่
มันเป็นหยังละ
อืม อืมแต่พ่อแต่อินบ่สำบายมันว่ากับฝันนี่มันเป็นตลอด แต่น่ะก็เคยฝันกับตะป่องบ่สำบาย
เสียเงินเหรอ
ลูบหัวให้หลานแน่มันมาให้ลูบโตลูบฝนให้ โอ
มันแรงไม่นอนหลาย
้ยวิวพี่น้องเขาจะไปเสือสเปรย์สปริงเกอร์บ่ได้ใส่อยู่สวนข่อยบ่ได้จับสายยางหดยากข่อยจับสายยางหดสวนหน้าแหล่หน้าดำ <laughs> คักมายายเนาะ
เออ มันเป็นขนาดนั้น
เออเขาจะเอาแบบนี้ไปใส่สวนเฮาเนาะ
งานมันเคยเห็นเหรอ
เออนะ
อืม
ผมบอกมันเลยแม่
อืมมันกระปุก
<laughs> อย่าเฮ็ดแม่
อืม อืมมันกัดตัวหนัง
อย่าเฮ็ดเบ้าน้ำลานไม่ดีเอา
บอกบอกพี่บอกอืม มากัดเอาไหน
<laughs> เราบ่ได้กระเลิงนะจ๊ะยายมาเราบ่จักหักสัตว์จ้ะ
โอ้ยบริหักหัวมันเลย
<laughs> ตุ้ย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 ของแม่อืม
อืม
ถึงดึงดึงดึงเลี้ยงแล้วก็แพงพี่น้องเอ้ย
นี่มันไม่ได้อินเพราะสิจมขึ้นหอดมัน
<laughs>
เฮ้ย มันผู้อื่นไปจมจมหาแต่บักเตี้ย อืมจมหาอยู่แต่บักแก่น
เออมื้อนั้นเด้มัน
บักอันนั้นบ่ได้บอก
บักหยอกกับบักคูน
อืม
บักเตี้ยกัดบักคูนมาสั่นกัดเลย พอ
อีหลีเด้อ
พอข่อย
เราบ่ได้บักพูดนั้นเราบ่ได้บอกฮอดจักเทื่อฮอดแต่บักแก่นกับบักอันนี้บักน้อยๆนี่บักเตี้ยกูอยู่ไสน้อป่านนี้บักเตี้ยกูอยู่ไสน้อป่านนี้แล้วว่า
มันน้อยๆ นะลูก ตาถามหาหนู
บักคำขุดบักคุณเพิ่นบอกอันบักอันบ่ได้หมดบ่ถามหามันจักเทื่อ
สระพังทองสระพังทองสกลนครจ้ะ
แล้วนี่กินไหม
โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็อยู่ท้องพุ่นแล้วจ้ะพี่น้องได้สิซูมให้เบิ่ง โรงพยาบาลสกลนครจ้ะ อันนี้ก็เป็นสระพังทอง
เจ้ามี
สวนสาธารณะมองลอยกระทงละจ้ะ
เจ้ามีบัวมีหยังเบิดเนาะนำบัดนี้บ่เขาฮู้ขึ้นเบิดแล้วเนาะบัวเบีย
น้ำมันเน่าเนาะ
อืม อันใดที่มีผักตบผักบัว
น้ำมันเน่า
บัดนี้เขาฮื้อขึ้นเบิดเลยบัดบัวก็บ่มีผักอันผักตบก็บ่มี
น้ำใสเด้อล่ะ น้ำมันใสสะอาด
อ่า
สิไปติดสปริงเกอร์แบบนี้อยู่เฮือนพี่น้อง
ตะกี้ ตะกี้มีตั้งแต่มีบักใบบักตบบักบัวใบบัวใบหยัง
คุณยาย <laughs> สปริงเกอร์ฮดโอ้คักคักต้นค็อกเทลเฮากับสิใหญ่แบบนี้แล้วบ่เนาะยาย จ้ะ พี่น้องเออลมลื่นน่ะสระพังทองเมืองสกลนครทางนี้ก็สิเป็นการประปาบ่ยายทางนี้ เออเออ ตกตก สวนสาธารณะสระพังทองเนี่ยพี่น้อง ลอยกระทง
คุยไปหน้าคุยส่งส่ง
อู้ต้นไม้ร่มรื่นขนาดพี่น้อง
มีกันกินน้ำ
เขาเจ้ามาเดินออกกำลังกายจากผู้เฒ่า อืม สระพังทองลมลื่นพี่น้อง
คือยาไปที่ยังไปกิน
คอฟฟี่
เนี่ยมันกินดูละได้ได้
คลายเส้น
อืม กินข้าวแล้วมันกินปรับเนี่ยมันกินดูได้ โมบ่กัดกระเพาะ กินไม่ได้เสี่ยงไว้แม่แม่แล้วมันขึ้นไปพัทยา ลงรถก็บ่ได้
เงินออกวิก ตัดวิกวันที่ยี่สิบเดี๋ยวหกพันหกพันเอ็ดค่ะหักอันนั้นนี่แหละเหลืออยู่ห้าพันเจ็ดหักประกันงานประกันสังคม
นี่แหละ
ต้นค็อกเทลงามนะยาย เอาบอกน้ำพี่น้องเลยยายเจ้าคือสวยในใส่เสื้อ ใส่เสื้อสีเขียวแล้วงามไม่จ้ะพี่น้องเปิ้นเวิ้นป่าแจ้งเปิ้นเวิ้นนี่ล่ะ
อ้าวเก็บของหลงนั่ง
อืม ลูกชายข้อยก็มักมักพี่น้อง
ปล่อยลงมา จับเจ๋งเอาไว้เอา
ตุ้ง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 
คือลอยน้ำไปตรงนี้
เคยก็บ่เคยลอยนะยายจมน้ำตายอะ
เป็น น่ะมันแค่ยาแต่เบอร์ค่ะ ที่ว่าฉีดยาใส่หมาค่ะ
บ่
ขามาขาเม่นน่ะ มันแผลที่ยัง
บ่
อืม
ไม่ใช่มาคือสวยนะมึงดูพ
อืม
สวยอยู่อ่ะ สวยไหมนี่คุณยาย
มันก็จะเปิดประตูนะ
มานั่งอั่นส้มวิวพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นวิววิวพัดขนตาก็อยากรับเลยแต่เดี๋ยวนี้
มันก็
สิมัดฮะ
เขาจะเปิดประตูละ
เปิดไปช่วงนี้มั้ง ช่วงบ่าย
เออเปิดไหม เปิดไหม
พักเนาะ ใส่ติดเงินก็
เปิดประตูที่
ซื้อเอาไปใส่ สปริงเกอร์นะพี่น้องรดน้ำบ่ต้องไปคนละจับใส่ยางรดแต่ละมื้อ แดดเบิด ยืนตากแดดหน้าแลหน้าดำ ใส่ส่งขาสั้นเสื้อแขนสั้นบัดนี้โอ้ดำเบิด บ่รดก็อีโตนมันสิตายต้นไม้นะพี่น้อง เออๆลูกชายข้อยก็ได้พี่น้องมันลูก ยืนดีๆนั่งดีๆลูกนั่ง
เปิดคือตัวระยะเอาล่ะ
โอ้น้ำเคลียร์น้ำลูกข่อยความนะยะมา
เอามา มากินเดี๋ยว
ตึ๊ดๆๆๆ ลมพัดตาสิหลับแล้วพี่น้อง
โอ้
พี่ดิ
เขาบ่ให้ไปทางทางเนาะเขาให้ไปทางนี้